สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เรียกได้ว่าเป็นดราม่าเป็นประเด็นเดือดอีกแล้วนะครับ เกิดอีหยังขึ้นเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ เพจดังเผย คิดได้ยังไง จะให้คนอื่น เซ็นรับรองเป็นพ่อบุญธรรม ลั่น พ่อแท้ๆยังอยู่ ปาดพี่น้องมันมีประเด็นนี้อย่างอีกเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้เลยนะครับผมสดสดร้อนๆเลยนะครับ ทางเพจดังก็คือเพจ Lady พรทิพย์นะครับพี่น้องเพิ่นได้ออกมาโพสต์นะครับนะครับผมก็คือมีข้อมูลมานะครับว่า มีหมอลำสาวท่านหนึ่งพี่น้องนะครับ ก็ขออนุญาตบ่เอ่ยชื่อนะครับ เพราะว่าทาง Lady พรทิพย์เพิ่นบ่ได้เอ่ยชื่อนะครับกับบ่ฮู้ว่าเป็นหมอลำสาวคนใดนะครับ ได้มีการข่มขู่ทางพ่อของลูกนะครับ ว่าสิให้คนอื่นนะครับเซ็นรับรองเป็นพ่อบุญธรรมนะครับ เกิดอีหยังขึ้นเดี๋ยวผมอ่าน โพสต์ของทาง Lady พรทิพย์สู่ฟังนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจ Lady พรทิพย์ณสวีเดนแฟนเพจสามนะครับ เพิ่นโพสต์ว่า การจะข่มขู่พ่อของลูก ว่าจะให้คนอื่นเซ็นรับรองเป็นพ่อบุญธรรม มันไม่ได้ทำกันได้ง่ายๆนะหนูนะครับ ถึงแม้พ่อเขาจะฟ้องแม่มันก็ตาม ตามกฎหมายพ่อเขาก็มีสิทธิ์ในตัวบุตร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนมึง ปาดพี่น้องอย่างเดือดเลยเนาะครับ แต่ว่าทางเลดี้พรทิพย์เพิ่นบ่ได้เอ่ยชื่อเนาะครับพี่น้องนะครับ เวลาเขาคอมเมนต์เขาก็อยากเอ่ยชื่อคือกันเด้อนะครับผมนะครับ เพราะว่าทางเลดี้พรทิพย์นะครับเพิ่นบ่ได้เอ่ยชื่อแต่ว่า เอฟ ซี หลายๆคนก็ฮู้นั่นแหละครับว่าหมายถึงผู้ใด ถ้าผู้ใด ติดตามเพจเลดี้พรทิพย์อยู่นะครับก็สิหมายถึงหมอลำสาวท่านหนึ่งนั่นแหละครับหมอลำสาวในประเทศก็มีหลายพี่น้องนะครับ เอาตามที่พี่น้องเข้าใจแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มีคนเข้ามาให้ข้อมูลในประเด็นนี้คือกันพี่น้อง เป็นประสบการณ์ตรงของเพิ่นเลยนะครับว่าการที่สิให้คนอื่นนะครับมาเซ็นรับรองบุตรนะครับ ถามว่ามันเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้ครับ แต่ว่า ต้องให้พ่อแท้ๆเขาเซ็นยินยอมครับ มันถึงสิเฮ็ดได้ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์สู่ฟังเนาะครับ เอฟ ซี ท่านนี้เพิ่นเข้ามาเพิ่นบอกว่า ทำไม่ได้จ้า กูเคยทำมาแล้ว นายทะเบียนบอกว่าให้พ่อจริงๆเขายินยอมถึงจะทำได้ กูงงกับมึงว่ะนะครับถ้ามีคำว่าสุภาพก็ต้องขออภัยเนาะครับพี่น้องเพิ่นว่า กูงงกับมึงว่ะสิให้มันมารับอีหยัง มันรวยบ่มันสมบัติหลายตีกูงงคักนะครับ ตอนนั้นของกูเพราะผัวใหม่กูรับราชการจะได้เบิกค่าเรียนค่าเจ็บป่วย ทำไม่ได้จ้าถ้าพ่อตัวจริงไม่มาเซ็นยินยอมจ้านะครับความหมายต้องให้พ่อตัวจริงนะครับเซ็นยินยอมถึงสิเฮ็ดได้ถึงสิให้คนอื่นมาเซ็นเป็นพ่อบุญธรรมได้ประมาณนี้พี่น้องเลดี้พรทิพย์เราก็เข้าไปตอบนะครับเพื่อนบอกว่าใช่จ้าคนเป็นพ่อต้องเซ็นยินยอมก่อนนะครับแล้วก็มี เอฟ ซี ท่านต่อมาพี่น้องก็ค่อนข้างเดือดเลยนะครับหลังจากเห็นโพสต์ของทางเลดี้พรทิพย์นะครับแต่ว่าเขาเบิ้งหรือว่าเขาฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำเด้อพี่น้องอันนี้เป็นโพสต์ของทางเลดี้พรทิพย์เพิ่นก็สิมีวงในหรือว่ามีข่าวของเพิ่นมานั่นแหละครับที่เพิ่นเพิ่นก็เลยได้ออกมาโพสต์นะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาเพิ่นบอกว่า คนแบบนี้ต้องยุส่งไปเลยนะครับแล้วพ่อของลูกไม่ต้องส่งเสียสักบาทนะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมานะครับทิป เอฟ ซี ท่านนี้ก็เดือดกันพี่น้องบอกว่ามันเอาส่วนไหนคิดนะครับให้ตัวผู้นะครับตัวผู้มารับรองบุตรนะครับพ่อเขายังมีตัวตนและสามารถเลี้ยงดูลูกได้คุณเบี้ยวเลี้ยงผู้ชายพอค่ะนะครับเลี้ยงแต่ผู้ชายไปก็พอแล้วนะครับบ่ต้องให้ผู้ชายมาเซ็นรับรองบุตรกับบ่ฮู้ผู้ใดเนาะครับพี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าคุณเบี้ยวว่าซั่นครับแล้วกับท่านต่อมาท่านสุดท้ายนะครับจริงๆมีหลายพี่น้องนะครับแล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับท่านนี้บอกว่าคนใกล้ตัวน่าจะบอกไม่ได้เลยจริงๆเขาน่าจะเอื่อมละอากับนางแล้วสุดท้ายลูกก็แค่เครื่องมือทำมาหากินของนางนะครับก็เรียกได้ว่าแต่ละคอมเมนต์ก็ย่างเดือดเลยพี่น้องนะครับหลังจากที่เลดี้พรทิพย์ออกมาเปิดเผยนะครับออกมาโพสต์ว่ามีการข่มขู่พ่อของลูกว่าจะให้คนอื่นเซ็นรับรองเป็นพ่อบุญธรรมประมาณนี้พี่น้องนะครับแต่ว่าเขาฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำเนาะครับพี่พี่น้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมแต่ก็อย่างที่บอกเนาะครับเพิ่นบ่ได้เอ่ยชื่อนะครับเฮากับคอมเมนต์อย่าไปเอ่ยชื่อไปพาดพิงเด้อพี่น้องนะครับคิดว่าเป็นผู้ใดใส่อักษรย่อก็ได้นะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ